ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คืนที่ฟ้ามืดสนิท ไม่มีแสงไฟจากเมืองมารบกวนเลย เราจะเห็นดาวเต็มฟ้า สวยงาม แล้วก็ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยใช่ไหมครับ วันนี้แหละครับ เราจะย้อนเวลากลับไปดูกัน ว่าศาสตร์แขนงแรกสุดของมนุษย์เราอย่างดาราศาสตร์โบราณเนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไง ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้เริ่มจากกล้องโทรทัศน์หรูๆนะครับ แต่มันเริ่มจากความจำเป็น ความจำเป็นที่ต้องเอาชีวิตรอดล้วนๆเลย คือคำถามมันอยู่ตรงนี้ครับ ในยุคที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีกล้องโทรทัศน์ ไม่มีอะไรเลยเนี่ย คนสมัยก่อนเขารู้ได้ยังไงว่าจะเกิดสุริยุปราคา หรือที่พีคกว่านั้น เขาไปรู้ได้ยังไงว่าโลกเรามันกลม เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงกัน คำตอบของเรื่องนี้มันซ่อนอยู่บนฟากฟ้านั่นแหละครับ และจะบอกว่ามันน่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย ใช่แล้วครับ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันเนี่ยไม่ได้มาจากความสงสัยแบบนักวิทยาศาสตร์เท่ๆเลยนะ แต่มันมาจากคำคำเดียวเลยครับ การอยู่รอด survival คือท้องฟ้าสำหรับคนโบราณเนี่ยมันไม่ใช่แค่ของสวยๆ งามๆนะครับ แต่มันคือปฏิทินที่บอกว่า เฮ้ย ถึงเวลาเพาะปลูกแล้วนะ มันคือแผนที่ที่บอกว่าต้องแล่นเรือไปทางนี้นะ ถึงจะรอด มันเป็นทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างมันผูกติดกับการมีชีวิตอยู่รอดไปในแต่ละวันจริง ๆ
เอาละครับ แล้วนี่คือเส้นทางที่เราจะไปสำรวจกันในวันนี้ เริ่มจากรากฐานความเชื่อกับการเก็บข้อมูล แล้วไปดูกันว่าดวงดาวมันกลายมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ยังไง จากนั้นเราจะไปดูการใช้ดาวเป็นแผนที่นำทาง ก่อนจะไปถึงจุดพีคเลย คือยุคที่เหตุผลเข้ามาแทนที่ความเชื่อ แล้วเราจะมาสรุปกันครับว่าทั้งหมดนี้มันทิ้งมรดกอะไรไว้ให้เราบ้าง
โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย รากฐาน ข้อมูลและความเชื่อ เราจะไปดูกันที่ 2 อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่มากๆของโลกยุคโบราณกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือบาบิโลนกับอียิปต์สองที่นี้แหละครับที่เป็นคนวางหลักการสำคัญสำคัญจากการเก็บข้อมูลแบบเป็นระบบสุดๆ แล้วก็เอาไปใช้จริง ๆสำหรับชาวบาบิโลนเนี่ยนะครับ ท้องฟ้ามันไม่ใช่แค่ท้องฟ้า แต่มันคือข้อความจากพระเจ้าเลยครับ คือเขาเชื่อว่าดาวทุกดวงที่ขยับเนี่ยมันคือลางบอกเหตุอะไรสักอย่าง แล้วหน้าที่ของเขาก็คือต้องถอดรหัสข้อความนั้นให้ได้ พวกเขาเลยจดบันทึกทุกอย่างครับ รวบรวมคำพยากรณ์เป็นหมื่นๆรายการเลยนะ จารึกลงบนแผ่นดินเหนียวที่เรียกว่าอินนูมาอานูเอนลิว นี่คือเหมือนเป็น Big Data ชุดแรก ๆ ของโลกเลยก็ว่าได้ครับ แล้วสิ่งที่มันเจ๋งมากๆเลยก็คือ ของที่เขาคิดค้นไว้เมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ย มันยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ อย่างเรื่อง 12 จักรราศีเนี่ย ก็มาจากบาบิโลนนี่แหละ หรือระบบเลขฐาน 60 ฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่มันคือเหตุผลว่าทำไมวงกลมถึงมี 360 องศาทำไม 1 ชั่วโมงมี 60 นาที
ใช่เลยครับ มาจากพวกเขานี่แหละ แล้วก็เรื่องการเอาชื่อเทพเจ้าไปตั้งเป็นชื่อดาวเคราะห์ต่างๆ อันนี้ก็เป็นต้นแบบของโหราศาสตร์ตะวันตกมาจนถึงปัจจุบันเลย ทีนี้ข้ามฝั่งมาที่อียิปต์กันบ้างครับ ชาวอียิปต์เนี่ยจะมองท้องฟ้าต่างออกไปเลย เขาไม่ได้สนใจเรื่องทำนายดวงชะตาเท่าไหร่ แต่เขามองว่าท้องฟ้าเนี่ยมันคือคู่มือการใช้ชีวิตจริง ๆ ครับ เป็นคู่มือภาคปฏิบัติเลยสำหรับการทำเกษตร และก็การก่อสร้างสถาปัตยกรรมสุดอลังการริมแม่น้ำไนล์ หัวใจของเรื่องทั้งหมดของอียิปต์เลยนะครับ คือการสังเกตดาวดวงหนึ่ง ดาวซีเรียส หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ Heliacal Rising คือมันเป็นวันที่ดาวซีเรียสจะโผล่ขึ้นมาที่ขอบฟ้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเป็นครั้งแรกของปี แล้ววันนั้นแหละครับ คือสัญญาณที่แม่นยำสุดๆว่าน้ำท่วมใหญ่ที่จะเอาความอุดมสมบูรณ์มาให้แม่น้ำไนล์กำลังจะมาถึงแล้ว แล้วจากการเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์นี้นี่เองครับ ที่ทำให้พวกเขาสร้างปฏิทิน 365 วันขึ้นมาได้ ซึ่งก็คือ ใช่ครับ ต้นแบบปฏิทินที่เราใช้กันทุกวันนี้เลย แล้วถ้าอยากรู้ว่าเขาแม่นกันขนาดไหนดูตัวเลขนี้ครับ 0.06 องศา 0.06 องศา นี่คือความคลาดเคลื่อนของการวางแนวพีระมิดกีซาให้ตรงกับทิศเหนือเป๊ะๆ ย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือยุคที่ไม่มีเลเซอร์ ไม่มี GPS ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ตาเปล่ากับดาวบนฟ้า นี่มันคือวิศวกรรมระดับ masterpiece ของจริงเลย ทีนี้พอความรู้เรื่องดวงดาวมันไม่ใช่แค่เรื่องการอยู่รอดแล้ว มันก็เลยถูกอัปเกรดครับ กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในทางการเมือง เราไปดูกันในหัวข้อต่อไปเลยครับ อำนาจดวงดาวและการเมือง
ถ้าจะพูดถึงชาติที่จริงจังกับการจดบันทึกเรื่องดวงดาวแบบสุดๆ เนี่ย ต้องยกให้จีนเลยครับ คือเขามีบันทึกต่อเนื่องยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะ 2,000 กว่าปีอะ อย่างเหตุการณ์พีคๆเลยก็คือปี 1054 ที่เขาบันทึกว่ามีดาวแขก หรือ Guest Star โผล่ขึ้นมา คือมันสว่างมากซะจนมองเห็นได้ตอนกลางวันแสกๆ นานถึง 23 วัน แล้วบันทึกชิ้นนี้แหละครับ ที่ทำให้นักดาราศาสตร์ยุคปัจจุบันสามารถย้อนรอยกลับไปดูได้ว่า อ๋อ มันคือการระเบิดของซูเปอร์โนวาที่ทำให้เกิดเนบูลาอัลปูนี่เอง
คำถามคือทำไมต้องบันทึกกันเป๊ะขนาดนั้น คำตอบก็คือ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องดาราศาสตร์ครับ แต่มันคือเรื่องของอาณัติแห่งสวรรค์หรือ Mandate of Heaven คือในจีนโบราณเนี่ย ถ้าเกิดมีสุริยุปราคาขึ้นมาแบบที่ทำนายไม่ได้ นั่นหมายความว่าสวรรค์ไม่พอใจจักรพรรดิองค์ปัจจุบันแล้ว บัลลังก์อาจจะสั่นคลอนได้เลยนะ เพราะฉะนั้นการทำนายปรากฏการณ์บนฟ้าให้ได้เป๊ะๆเนี่ย มันคือเรื่องความมั่นคงของชาติเลยทีเดียว
ทีนี้ พอเราลองเอามาเทียบกันดู มันจะเห็นภาพชัดเลยครับ ฝั่งจีนเนี่ยใช้ดาราศาสตร์เพื่อรักษาอำนาจทางการเมือง คือเพื่อความชอบธรรมของจักรพรรดิ แต่ถ้าเป็นฝั่งของชาวมายาเนี่ย เขาใช้ดาราศาสตร์เพื่อควบคุมจังหวะของสังคมทั้งหมดเลยครับ จักรวาลของเขาเป็นเหมือนนาฬิกาเรือนใหญ่ ที่คอยบอกว่าถึงเวลาทำสงครามแล้ว ถึงเวลาทำพิธีแต่งตั้งกษัตริย์แล้ว ทุกอย่างต้องเป๊ะตามเวลาสวรรค์
แล้วถ้าจะให้เห็นภาพความเป๊ะของชาวมายา ต้องดูที่ดาวศุกร์เลยครับ พวกเขาหมกมุ่นกับดาวดวงนี้มาก จนคำนวณคาบการโคจรของมันออกมาได้ที่
184 วัน ซึ่งแม่นยำแบบไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ในยุคนั้น คือดาวศุกร์สำหรับชาวมายาเนี่ย มันไม่ใช่ดาวเคราะห์สวยๆนะครับ แต่มันคือเทพเจ้าแห่งสงครามและความตาย การรู้ว่าดาวศุกร์อยู่ตรงไหน มันเลยสำคัญสุดๆสำหรับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆของอาณาจักรเลย ตั้งแต่จะออกรบเมื่อไหร่ ไปจนถึงจะแต่งตั้งกษัตริย์วันไหน
เอาละครับ ทีนี้เราจะพักเรื่องอาณาจักรบนบกไว้ก่อน แล้วออกทะเลกันครับ เราจะไปดูการใช้ดาราศาสตร์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่แตกต่างออกไปแบบสุดขั้วเลย นั่นก็คือการใช้ดาวเป็นแผนที่
สิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ wayfinding ครับ ฟังดูง่ายๆนะ แต่มันคือสุดยอดศิลปะและวิทยาศาสตร์ของชาวโพลินีเซียเลย ที่ทำให้พวกเขาสามารถล่องเรือข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกที่เว้งว้างสุดๆ ได้เป็นพันๆไมล์ โดยที่ไม่มีเข็มทิศ ไม่มีแผนที่กระดาษ ไม่มีอะไรเลย อาศัยแค่ความรู้เรื่องดาว เรื่องคลื่น เรื่องลมที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้นเอง สุดยอดจริงๆ หลักการของมันเนี่ยโคตรเจ๋งเลยครับ เขาเรียกกันว่าเข็มทิศดวงดาวในใจ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะ เขาจะแบ่งเส้นขอบฟ้ารอบตัวออกเป็น 32 ช่อง เหมือนเป็นบ้านของดาวแต่ละดวง แล้วพวกนักเดินเรือก็จะจำได้แม่นเลยว่า ดาวดวงไหนจะขึ้นจากบ้านหลังไหน แล้วจะไปตกที่บ้านหลังไหน สมมุติว่าอยากจะไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมครับ เขาก็จะคอยดูว่ามีดาวดวงไหนกำลังขึ้นมาจากบ้านฝั่งตะวันออก แล้วก็หันเรือตามดาวดวงนั้นไปเลย พอสักพักดาวดวงนั้นลอยสูงเกินไป เขาก็จะเปลี่ยนไปตามดาวดวงใหม่ที่ขึ้นมาจากบ้านหลังเดิม เป็นระบบที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากๆเลย
และแล้วการเดินทางของเราก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด อาจจะสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ความคิดของมนุษย์เราเลยก็ว่าได้ครับ นั่นคือการมาถึงของชาวกรีกโบราณ ผู้ที่กำลังจะพลิกโฉมหน้าความเข้าใจของเราต่อจักรวาล จากเรื่องของเทพเจ้าไปสู่เรื่องของเหตุผลและตัวเลขครับ ตลอดไป
นี่แหละครับ คือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ทางปัญญาของมนุษยชาติ คือการเปลี่ยนจาก mythos mythos ที่แปลว่าการอธิบายโลกด้วยเรื่องเล่าด้วยตำนานเทพเจ้า ไปสู่ logos logos คือการอธิบายโลกด้วยตรรกะด้วยเหตุผลด้วยคณิตศาสตร์ จู่ๆปรากฏการณ์บนท้องฟ้ามันก็ไม่ใช่เรื่องอารมณ์ของเทพเจ้าอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นระบบอะไรบางอย่างที่ เฮ้ย เราเข้าใจมันได้ เราคำนวณมันได้
แล้วการปฏิวัติครั้งนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ ลองดูสิครับ เริ่มจากแทลิสที่เป็นคนแรกๆที่กล้าบอกว่าสุริยปราคา มันทำนายได้ด้วยหลักธรรมชาติ ไม่ใช่ฝีมือเทพเจ้า แป๊บเดียวอริสโตเติลก็ออกมาบอกว่าทุกคนดูเงาบนดวงจันทร์สิ มันโค้งๆแปลว่าโลกเรากลมนะ และยังไม่ทันไรเอราทอสเทนิสก็มาคำนวณเส้นรอบวงของโลกได้อีก เกือบจะเป๊ะเลยด้วย ก่อนที่ฮิปปาคัสจะมาสร้างแผนที่ดาวฉบับสมบูรณ์ขึ้นเป็นครั้งแรก คือมันเป็นการระเบิดทางความคิดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ จริงๆ
ในช่วงเวลานี้เองครับที่เกิดการถกเถียงครั้งประวัติศาสตร์ขึ้น ว่าตกลงแล้วอะไรกันแน่ที่เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ฝั่งหนึ่งคือโมเดลของปโตเลมี ที่บอกว่าโลกเรานี่แหละคือ center ซึ่งโมเดลนี้มันคำนวณได้แม่นมากนะครับ แม่นจนคนเชื่อกันไปอีก 1,500 ปีเลย แต่อีกฝั่งหนึ่งก็มีอริสตาคัสที่เสนอไอเดียสุดล้ำเลย บอกว่าไม่ใช่ ดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลาง โอ้โห ตอนนั้นคือไอเดียนี้มันล้ำเกินไปมากครับ ถูกปฏิเสธไปเพราะมันขัดกับสามัญสำนึกของคนยุคนั้นแบบสุดๆ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ บทสรุปมรดกจากฟากฟ้า เรามาดูกันว่าทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย คนโบราณเขาทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง
ตารางนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากๆเลยครับ คือทุกคนมองฟ้าผืนเดียวกันนะ แต่เห็นไม่เหมือนกันเลย อย่างบาบิโลนกับจีน ก็จะมองฟ้าเป็นเหมือนตำราที่ต้องอ่านต้องถอดรหัส ส่วนอียิปต์กับมายา มองฟ้าเป็นพิมพ์เขียวสำหรับสร้างสังคมและสถาปัตยกรรม ขยับไปที่ชาวโพลินีเซียน ฟ้าของเขาคือเข็มทิศที่ใช้เดินทาง และสุดท้ายสำหรับชาวกรีก ท้องฟ้ามันคือปริศนาชิ้นใหญ่ที่ต้องใช้เหตุผลเข้าไปไข เห็นไหมครับ มุมมองเดียวแต่ตีความได้หลากหลายมาก
แต่สิ่งที่น่าคิดที่สุดจากการเดินทางครั้งนี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือท้องฟ้าที่คนโบราณมองเมื่อหลายพันปีก่อนน่ะ มันคือผืนเดียวกับที่เราใช้กล้องเจมส์เวบบ์ส่องดูอยู่ในตอนนี้เลยอ่ะ มันคือผืนเดียวกัน คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือ แล้วไอ้คำถามที่เราถามกันอยู่ทุกวันนี้ล่ะครับคำถามเรื่องหลุมดำพลังงานมืด หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลกคำถามพวกนี้มันจะกลายเป็นรากฐานความรู้อะไรให้กับคนในอีก 2,000 ปีข้างหน้า และนี่อาจจะเป็นมรดกที่สำคัญที่สุดที่ดาราศาสตร์โบราณ ทิ้งไว้ให้เราก็ได้นะครับ นั่นคือการสอนให้เราไม่เคยหยุดตั้งคำถามกับจักรวาล